สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้พบกับผม VIOS มือ 2 วุฒิเพชรยนต์นะครับก็วันนี้นะเดี๋ยวเอารถนี่ครับ VIOS นะครับที่ราคาประหยัดมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันบ้างดีกว่านี่ครับที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับเป็น Toyota Vios 1.5 ตัว J นะครับตัวขออภัยตัว G นะครับผมเป็นปี 2017 นะครับผมก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงแล้วคันนี้บอกก่อนเลยว่าผ่อนเนี่ยค่างวด 5,800 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญา นะครับย้ำเลยนะว่า 5,800 บาทตลอดอายุสัญญาในกรณีที่เราฟรีดาวน์ผ่อนเท่านี้เลยนะครับผมนะฮะใครนะตั้งสเปคไว้ว่าเงินเดือนฉันเนี่ยประมาณ 12,000 13,000 อยากได้ VIOS ไว้ใช้นะคันนี้ถือว่าจบเลยนะครับขับกลับบ้านได้เลยนี่ครับรายละเอียดนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเรื่องตั้งแต่ด้านหน้ากันก่อนนะครับเรื่องของไฟนะครับระบบไฟด้านหน้านะครับ เป็นไฟแบบ multi นะครับที่เป็นตัวไฟตัดหมอก นะฮะไฟตัดหมอกจะเป็นแบบ multi reflector มีมาให้แล้วเรียบร้อยมีไฟ daytime ที่เป็น LED นะที่ผมชี้นะสองฝั่ง นะครับสวยๆเลยมีมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัว ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยเป็นโคมแบบรมดำ นี่ครับคือหล่อเลยนะครับแล้วก็โคมแต่ละเลนเนี่ยใสเหมือนกันทั้งคู่นะครับซ้ายขวา นะครับสวยใสเหมือนกันหมดเลย นะครับแล้วก็ตรงกันชนนี่ครับตรงสเกิร์ตด้านหน้านะครับรายละเอียดคือเดิมหมดเลยนะครับที่เห็นว่าว้าวไปตรงนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะเป็นปกติของทุกรุ่นนะครับมันเป็นที่เอาไว้มือสอดนะครับในการที่เปิดฝากระโปรงนะครับ นะจะเป็นทุกคันนะครับเดินดูได้เลยนี่ครับตรงนี้นะพวก VIOS นะครับ ส่วนรายละเอียดตัวรถครับ นะ body เส้นสายอะไรต่างๆนะเดิมทุกอย่างเดิมหมด นะครับไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับผมล้อแม็กเดิม ขอบ15นิ้ว4รูร้อย นะครับสเปคแบบนี้เลย มากับยาง 185/60 ขอบ15ครับ นะฮะก็ดอกลึกๆอยู่นะครับใช้งานได้อีกยาวนานนะครับผมแล้วก็ได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อด้วยระบบเบรกเป็นแบบ ABS นะครับมีโหมดเสริมเร่งเบรกกระจายเร่งเบรกแบบ BA มีมาให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็พับไฟฟ้าเรียบร้อยนี่ครับแล้วก็ทั้ง body นี่ครับผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับเส้นสายโค้งมนมุมคมต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์มือจับสีเดียวกับตัวรถครับ ด้านท้ายครับได้ล้อแม็กเดิมนะครับขอบ15นิ้วเช่นเดียวกันมาพร้อมกับดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับผมสวยงาม นะครับและด้านท้ายครับสวยเด่นเป็นเอกลักษณ์เลยนี่ครับด้านท้ายนะได้ไฟท้ายแบบ light guiding เป็นที่เรียบร้อยนี่ครับแล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้อีก2จุดด้วยกันนะครับ กล้องหลังมีมา ระบบความปลอดภัยด้านหลังนี่ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับมีมาให้ครบจบเลยนะครับเป็นตัว G นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูกันนะครับคุณผู้ชม นะฮะ นะฮะ ดู นี่ครับด้านท้ายนะหูน็อตนี่ไม่มีถอดไม่มีขยับเลย นะครับเราเน้นโครงสร้างเป็นหลักนะครับซื้อรถมือสอง นี่ครับโครงสร้างต้องดีนะครับต้องเดิมต้องสวย 100% ก่อน นะครับอย่างอื่นเนี่ยเราค่อยมาไล่ดูกันทีรายละเอียดเนี่ยรถต้องไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยชนนะเราต้องขายแบบนี้นะครับยางอะไหล่เนี่ยประจงประแจแม่แรงมีมาครบสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยเจาะของถังแก๊สแน่นอนนะครับสีทำมะพร้าวเดิมสวยอยู่ครบสมบูรณ์นะครับด้านท้ายจุของได้กว้างๆเลยนะครับตามสไตล์ของ Vios นะครับประมาณนี้นี่ครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับด้านขวากันบ้างนะครับด้านขวาตัวรถนะครับไม่มีรอยบุบรอยรักยิ้มแต่อย่างใดนะรายละเอียดเดิมสวยหมดทุกอย่างแน่นอน นี่ครับเจาะกันทีละรายละเอียดนี่ครับให้ดูล้อก่อน ฝั่งนี้ก็ไม่มีเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดนี่ครับดิสเบรกสวยๆนี่ครับจานเบรกนะครับใสๆสวยๆเลย ดูครับ นะฮะเราทำการขัดเคลือบสีเคลือบเซรามิกให้แล้วเรียบร้อยนะมูลค่าประมาณ 3,500 นะจัดให้แบบเรียบร้อย VIP เนี่ยพร้อมกับการสปาเบาะมาเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ เบาะนะเป็นเบาะผ้าลายกราฟิกนี่ครับลายมันจะคล้ายๆกำมะหยี่หน่อย นะครับก็ทำการสปาให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยต้องทำความสะอาดให้อีกนะครับ เดี๋ยวผมทำการดูแลให้อีกไม่ต้องห่วงคือออกไปเนี่ยไม่ต้องอายใครแน่นอนรถสวยทุกคันแน่นอน นะครับมีที่วางแก้วน้ำ1ใบนะครับด้านท้ายกระเป๋าจิงโจ้นะไม่มีหย่อนคล้อยเลยนะครับก็ถือว่าใช้งานมาตรงนี้ในส่วนตรงนี้ค่อนข้างน้อย นี่ครับสกอตเบสอาร์คต่างๆนะครับรอยคีบ robot เดิมโรงงานอยู่ครบครับ เนี่ยส่วนเบสอาร์คนะครับบอกเลยว่าสวยครบทุกบานประตูอย่างแน่นอนแต่ว่าในคลิปอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูครบทุกบานประตูนะครับเพราะว่าคลิปมันจะนานเกินไป นะครับเอาเป็นว่าผมรับประกันโครงสร้างนะบริษัทเพชรยนต์เนี่ยครับถ้ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีก็ไม่นะครับเราซื้อคืนทันที 100% นี่ครับด้วยมาตรฐานเพชรยนต์นะครับ24 ปีเนี่ยเปิดทำการมาขนาดนี้แล้วนะครับเราไม่เอารถที่เกิดอุบัติเหตุมาขายลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับเสียประวัตินะครับ24 ปีนะครับนะฮะประมาณนั้นเนาะ มาดูเบาะคู่หน้ากันบ้างนะครับก็มีย่นนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็มีริ้วรอยนิดๆหน่อยนะแต่ทำการจัดให้เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าสวยงามใช้ต่อได้อีกยาว ไม่มีฉีกขาดนะครับมีแค่รอยย่นของผ้าเท่านั้นเองนะครับ พวงมาลัยเดิมนะครับได้เป็นแบบ multifunction นะครับมี cruise control กระจกข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับกุญแจเป็นแบบไขนะ แล้วก็ด้านในนะจะตัดเป็นด้วยสีดำนะครับตัดกับสีโอรสแบบนี้เลย นี่ครับทุกบานประตูนะภายในทั้งหมดจะตกแต่งตัดสลับกันแบบนี้ นี่ครับไปขออนุญาตสตาร์ทให้เพื่อนๆดูนิดนึง เดี๋ยวนะถือกล้องก่อน อึ๊บ นี่นะครับเสียบกุญแจไปเบียดกุญแจไปขึ้น1 step นี่ครับให้ดูก่อนว่าไฟแสดงสถานะต่างๆขึ้นติดครบหมดนะครับไม่มีการหมกเม็ดหรือว่าโกหกลูกค้าอย่างแน่นอน อย่างเช่นที่เราเจอกันนะในบรรดารถมือสองนะครับ นะครับไม่มีย้อมแมวแน่นอน นะครับแล้วก็นะครับตอนนี้สตาร์ทติดแล้วนะ นะครับเลขไมล์ประมาณ 140,000 กิโล แล้วก็ไฟโชว์ต่างๆก็หายไปนะครับรายละเอียดเดิมเลยรับประกันเลยนะครับของจริงนะผมให้ดูแบบนี้ครบทุก detail เลยนะฮะแล้วก็ส่วนหน้าจอเนี่ยจอเดิมแท้โตโยต้านะครับผม ก็รองรับวิทยุบลูทูธ FM AM อะไรต่างๆนะครับครบจบหมด นี่ครับ นี่ หรี่เสียงก่อนหรี่เสียงผ่าน multifunction ตรงนี้ก็ได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปิดโหมดต่างๆย้ายเครื่องอะไรต่างๆได้หมดเลยนี่ครับส่วนตัวเครื่องเล่นตรงนี้นะก็รองรับวิทยุบลูทูธนะครับ FM AM ต่างๆได้หมดนะครับ สวยงาม นะแบบนี้เลยเอาไปใช้คุ้มๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับตัวระบบแอร์ต่างๆนะครับคันนี้มากับแอร์ดิจิตอลแบบออโต้นะครับถามว่าดียังไงเดี๋ยวหรี่เสียงก่อนหรี่แอร์ก่อนนะลมเสียงเข้า นะครับก็ดีก็คือใช้งานง่ายครับคิดอะไรไม่ออกกดออโต้จบเลยเรื่องของระบบแอร์นะครับสวยสันสีสันสวยงามนะครับแล้วก็ช่องคีบต่างๆนะไม่มีล้มเลยนะครับสวยงามใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับข้างล่างมี power outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์นะครับเกียร์เป็นเกียร์แบบ Super CVT 7 Speed นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับฝาครอบตัดกับสีดำเป็น no black หรือว่าดำเงานั่นเองนะครับเบรกมือแบบก้านยกสวยงามครับ อันนี้คือรายละเอียดตัวรถนะที่เราถ่ายTikTok ลงไปในช่องให้ดูกันนะครับก็ประมาณนี้นะมือเดียวนะครับประวัติศูนย์แน่นอนนะครับคันนี้ตรวจเช็คได้เลย นี่ครับ นะใครสนใจรถนะเอาไว้ใช้นะครับคุ้มๆก็ลองดูติดต่อหาวุฒิเพชรยนต์ได้เลย นะครับหน้า16หน้า18ผมมีให้ดูครบหมดนี่ครับรีโมทเนี่ยใช้กับหน้าจอนะครับใช้งานได้ปกตินี่ครับมีแถมไปให้ครบนะรายละเอียดต่างๆนี่ครับแล้วก็ส่วนพวกคู่มือ นะครับไดอะแกรมอะไรต่างๆนี่นะครับมีเป็นเล่มๆเลย นี่ครับครบถ้วนสมบูรณ์นี่ครับพรบภาษีเดี๋ยววุฒิดูแลให้นี่ฮะคอนโซลไม่มีช้ำเลย รายละเอียดคือสวยงามนะครับทุกจุด นะครับส่วนเรื่องของระบบไฟ นี่ครับใช้งานปกติ แบบนี้ นะฮะสติ๊กเกอร์เดิมของเดิมของเขาอยู่ครบสมบูรณ์ แบบนี้เลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะว่าสภาพห้องเครื่องเป็นอย่างไรเดี๋ยวเปิดแอร์เลย นะให้ดูนะครับไม่ดับเครื่องยนต์นะครับไม่ปิดแอร์ด้วยให้เปิดให้เห็นกันเลยนะครับระบบไฟเปิดให้หมด นี่ผ่ามงผ่ามา ตัดหมอกเปิดให้ครบนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่ะไปดูกันคุณผู้ชม เดี๋ยวดูที่เครื่องยนต์กันก่อนโครงสร้างด้านหน้ากันก่อน นี่ครับ ปึ๊บ อ่ะมาดูกันนี่ครับรอยหูช้างไม่มีฉีกนะครับผมรูระบายต่างๆกลมสวยทุกจุดนะครับทั้งบานของฝากระโปรงเลยข้อควรระวังอยู่ครบครับนี่ฮะหรือว่าสังเกตง่ายๆครับน็อตครับ น็อตนี่ไม่มีถอดไม่มีขยับไม่เคยโดนขันไม่เคยโดนไขโครงสร้างเดิมแน่นอน นี่ครับนี่ฮะ นะน็อตไม่มีถอดเลยแก้มคงแก้มข้างต่างๆสวย แบตเตอรี่ 3K นะ 45 แอมป์นี่ครับใส่มาเรียบร้อยเดี๋ยวเราดูแลให้อีกไม่ต้องห่วงของลงของเหลวต่างๆดูแลให้หมดนะครับ นี่ฮะสตาร์ทเครื่องอยู่ดึงก้านน้ำมันเครื่องออกมา ไม่มีควันไม่มีไอไหลสวนขึ้นมาแน่นอนนะครับ ไดสะอาดสะอ้านแบบนี้ นะ ดูไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มตรงฝาประเก็นนะครับไม่มีนะ เบ้าฝาสวยๆมอกอยู่ครบครับ ก็เปิดให้ดูแบบนี้แล้วเสียงเครื่องเดินจังหวะเดียวเรียบๆนี่ครับไม่ตัดไม่สั่นไม่สวิงนี่ครับรายละเอียดคือเดิมเลย นะครับประมาณนี้นี่ครับก็คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวแบบสั้นๆนี่ครับไม่ได้แบบว่าถ่ายนานอะไรมากแล้วเผื่อว่าบางคนเนาะนะครับอยากดูแบบรวบรัดนี่ครับก็คลิปแบบนี้ก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ดีไม่ดียังไงลองคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับผมจะได้ไปปรับตัวปรับปรุงนะครับระบบไฟต่างๆติดครบนะไฟ daytime อะไรต่างๆดูได้เลย นะครับ ส่วนตัวไฟ daytime running light เนี่ยต้องใส่เกียร์ D นี่ครับแล้วเดินหน้ามันจะติด นี่ครับถ้าเราใส่เกียร์ P ล็อกอยู่มันจะไม่ติดประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เนี่ยหากใครสนใจนี่ครับ Toyota Vios เอาไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนี่ครับลองดูคันนี้กันก่อนได้เลยราคานะบริษัทตั้งขายอยู่ที่ 339,000 นะครับฟรีดาวน์ได้นะผ่อนเดือนละประมาณ 5,800 บาทตลอดอายุสัญญาสนใจอยากได้เป็นเจ้าของติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือได้เลยคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยหากการรีวิวแบบนี้บ้านๆแบบนี้ชอบและมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนเนี่ยครับก็ประมาณนี้แล้วกันนี่ครับไปแล้วคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ